Double kill. Multi kill. Special 4.
อะไรล่ะเพื่อน โอ้ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม เริ่มมาก็ดวงซวยเลยผม อยู่ๆศัตรูก็ไปเกิดตรงนั้นเฉยเลยครับ จะไปไหนเพื่อนผมอยู่จุดนี้ครับ แคบมีท่านผู้ชม เปลี่ยนกระสุนปืนให้เรียบร้อยก่อน ได้อยู่เว้ย ปาระเบิดดักไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อศัตรูเกิด ผมเอาชัวร์ไว้ก่อน ถ้าไม่เกิดแล้วผมก็ย้ายที่เล่นครับ จะไปไหนล่ะเพื่อน อยู่นี่ครับสหาย ยิงคนอื่นเขาสบายเลยนะไอ้หนุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยขวามือมีครับ โกดังมีครับ โอ้โห เดินมาตายชัดๆเลยนี่หว่าไอ้น้อง โอ้ จะปาระเบิดอย่างนั้นเหรอครับแม่สาวน้อย <laughs> แต่พอดีผมเกิดมาไวเพื่อนต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมออกไปผมว่าผมตายแน่เลยว่ะท่านผู้ชม โอ้ยให้บ้าเอ้ยผมจาม4รอบติดแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะจามอีกท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย
Double kill. Multi kill.
โอ้โหระยะนี้ผมยังยิงได้อีกเหรอวะเนี่ย
Fire in the hole!
เอาเวรกรรมผมได้คิวเขาเฉยเลยครับ โอ้ยระเบิดฟรีของผมอีกนิดเดียวเองท่านผู้ชม
Fire in the hole!
โอเค2คิวไปก่อนเลยก็แล้วกันครับ คอมมีท่านผู้ชม โอ้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มาว่าเกมนี้ผมมาแล้วรอบนี้ผมตัดไวเลยครับ
Fire in the hole!
ไอ้ยา ซ้ายมือผมมีครับท่านผู้ชม จะไปไหนแล้วเพื่อนไม่ให้ผ่านครับ
Fire in the hole!
ตรงนี้มีไหมเอ่ยไม่มีนะ โอ้โห ยัดหมดครับท่านผู้ชมเพื่อนๆไปจัดการให้ทีครับ โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหลูกระเบิด โยนมากันเพียบเลยนะครับน่ะ ผมเสียดายตรงที่ว่าเป้าผมหมดวันแล้วครับแล้วช่วงนี้ไม่ได้เติมด้วยครับน่าจะเติมอีกทีนึงเดือนหน้าท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้ผ่านครับ ข้างหน้าผมมีท่านผู้ชมฟาร์มาร์ทครับ ย้ายไปเล่นเป้าไหนวะเนี่ย ระเบิดฟรีผมไม่ได้หรอวะเฮ้ย เรียบร้อยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เกือบขึ้นสวรรค์แล้วไม่ล่ะเฮ้ย เฮ้ยผมตัดได้ท่านผู้ชมโอ้ยไม่เอาแสงได้ไหมครับเนี่ย โอ้โหแอสซิดว่ะเฮ้ย ปาระเบิดเข้ากล่องไปก่อนครับ ผมจะปาแสงเข้าเลยรอบนี้
Special point. Double kill.
โอ้
Special point. Double kill.
ก็มาดิเพื่อนเฮ้อ วัดได้หมดครับระยะนี้กับปืนนี้เนี่ยถ้ามันออกตรงนะท่านผู้ชมผมก็เล่นง่ายครับแต่ถ้าเกิดมันออกไม่ตรงผมก็เล่นยาก
Double kill.
อยู่ไหนอีกวะ โอ้เกือบลากได้4ครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้ยเดี๋ยว ผมเดินมานึกว่าไม่มีใครท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหเกือบ ดีนะที่ผมรอดครับเดินไปเมื่อกี้อย่างตกใจอะแม่งเอ้ย <laughs> อยู่กันตั้ง4คนครับโอ้ผมนึกว่าศัตรูไม่ได้อยู่ทางนั้นซะอีก โอ้เพื่อนเราดันให้ผมแล้วอะผมก็เดินตามเพื่อนอย่างเดียวก็พอครับ แอสซิสว่ะ นั่นไงผมว่าแล้ว ยังดีที่ผมได้คิวครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอบคุณเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ย ผมหากระสุนปืนนี้ไม่เจออีกแล้วครับเมื่อตะกี้นี้เฮ้ยชอบมาเป็นในจังหวะสำคัญตลอดเลยครับผมลองดันไวดูบ้างดีกว่าในรอบนี้ท่านผู้ชม เฮ้ยเขาไม่เห็นผมว่ะเฮ้ย รอดตายแบบงงๆครับ ได้มาเพิ่มอีก1คิวไป
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน Platinum MP9 สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับผมต้องพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นปืนที่แทบจะไม่มีอะไรดีเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยผมพูดตรงเกินไปว่าวะ สาเหตุที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าระหว่างตัว Gen 1นะครับกับตัว Platinum เนี่ยมันแทบไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ว่าตัว Platinum เนี่ยจะเพิ่มกระสุนปืนจากเดิมนะครับเป็น 40 นัดพอมาเป็น Platinum เนี่ยจะกลายเป็น 46 นัดนั่นเองนะครับหลักๆแล้วเนี่ยที่ดีก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะส่วนในเรื่องของการก่อกลุ่มกันของกระสุนปืนความแรงความแม่นยำแรงดีดน้ำหนักปืนสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ MP9 ทั่วๆไปเลยนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าปืนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรดีต่างจากเดิมเลยนั่นเองนะครับแล้วสำหรับท่านผู้ชมล่ะครับคิดยังไงกับปืนนี้กันบ้างคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.